ดป่ะนี่ ฮะ แซ่บได้พี่น้องนะเงา ถ้าว่าเขากินทุเรศเด้อเขากินแบบแซ่บ ก็จะแม่นนมจีนบ้านเพิ่นมันยาวโอ้ยกินจะได้ก็บ่ เอาแม่อีหลา
สายบุญยาวสิแล้วเนาะสาย
มีแต่คนกินเป็นแต่แซ่บ
เด้อค่ะ
เดี๋ยว ก็ต้องหันทางนี้ อันนี้ก็คือการกินเล่นแซ่บ ก็จะแม่นนมจีนบ้านเพิ่นมันยาวโอ้ยกินจะได้ก็บ่ เอาแม่อีหลา
สายบุญยาวสิแล้วเนาะสาย
หมอนวดคนสวย
ทำมอนา
แต่หมอนั่นไม่เอา นี่หมอนวดสวยมากเลยนะเห็นไหม
หมอคนสวย
หมอคนสวยหมอนวดหมอนวดคนสวย
ทำมอนา
แต่หมอนั่นไม่เอา นี่หมอนวดสวยมากเลยนะเห็นไหม
หมอคนสวย
หมอคนสวยหมอนวด ว่ะ
โตกรวมแสดง
อันนี้แม่หมอชวนมากินข้าว
กินข้าวเด้อ
หมอทุกอย่างนะหมอยาหมอนวดอันนี้ก็เวลาบุญก็บุญเนาะเวลากินก็กินเวลาเล่นก็เล่นนะคะ นี่ค่ะ สายบุญยาวเหมือนน้ำจีนพี่น้องเอ้ยปุ่นนะ สิให้ก็ซิดบ่นี่ นี่สิให้ก็น่ารักอยู่ ก็ยำแบบว่าหุบปากอยู่ดอกว่า เนาะ จะว่าคือข่อยบ่ โอ้เจ๊เจ้า
มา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 
มาแม่มาแม่น่ารักอยู่
มา
ก็ยำแบบว่าหุบปากอยู่ดอกว่า เนาะ จะว่าคือข่อยบ่ โอ้เจ๊เจ้า
มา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 
มาแม่มาแม่กันตลกกันนะคะทุกคน
มา
แต่เบิ่งอันแล้วกินเด้อพุ่นนะ
นี่ต้มปลา
ต้มปลาก็แซ่บ
โอ้ตำ นั่งไกลยาย
นี่พี่น้อง
มา
มีหอดปลาน้อยไม่เกินปลาน้อยน้อยอีนี้ได้ปลา
ยายไหมมาขึ้นมา
ปลาน้อยนะคะ
ล้างมือไอ้ปูกินไหมปู
บุญยาวอะไร
อันนี้ ที่เดินอยู่นี่ เวลาบุญก็บุญเนาะเวลากินก็กินเวลาเล่นก็เล่นนะคะ นี่ค่ะ สายบุญยาวเหมือนน้ำจีนพี่น้องเอ้ยปุ่นนะ สิให้ก็ซิดบ่นี่ นี่สิให้ก็มีแต่สายบุญนะคะ เวลาสนุกก็สนุกนะคะ แต่เวลาไปบุญแล้วก็ต่างคนต่างนั่งนะคะ นี่ก็สายบุญนะคะเนี่ย แซ่บ ก็จะแม่นนมจีนบ้านเพิ่นมันยาวโอ้ยกินจะได้ก็บ่ เอาแม่อีหลา
สายบุญยาวสิแล้วเนาะสาย
น่ารักอยู่ ก็ยำแบบว่าหุบปากอยู่ดอกว่า เนาะ จะว่าคือข่อยบ่ โอ้เจ๊เจ้า
มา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 
มาแม่มาแม่
มานั่งไกลยาย
นี่พี่น้อง
ยายมา
มีหอดปลาน้อยไม่เกินปลาน้อยน้อยอีนี้ได้ปลา
ยายไหมมาขึ้นมา
ปลาน้อยนะคะ
ล้างมือไอ้ปูกินไหมปู
มีแต่สายบุญนะคะ เวลาสนุกก็สนุกนะคะ แต่เวลาไปบุญแล้วก็ต่างคนต่างนั่งนะคะ นี่ก็สายบุญนะคะเนี่ย แซ่บ ก็จะแม่นนมจีนบ้านเพิ่นมันยาวโอ้ยกินจะได้ก็บ่ เอาแม่อีหลา
สายบุญยาวสิแล้วเนาะสาย
ก็เดินอยู่โน่นแหละเมื่อไหร่จะมารับประทาน อันนี้มาบ้านเพื่อนนะคะ วันนี้มาบ้านเพื่อนเนาะค่ะมากินข้าวด้วยกัน กินขนมจีนค่ะอร่อยอร่อยจ้ะพี่น้องขนมจีนแซ่บๆโอ้ยจะแม่นขนมจีนบ้านเพิ่นมันยาวโอ้ยกินจะได้ก็บ่ เอาแม่อีหลา
สายบุญยาวสิแล้วเนาะสาย
น่ารักอยู่ ก็ยำแบบว่าหุบปากอยู่ดอกว่า เนาะ จะว่าคือข่อยบ่ โอ้เจ๊เจ้าอันใด
มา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 
มาแม่มาแม่ติดบ่นี่
มา
ฮะ แซ่บได้พี่น้องพุ่นนะเหย้าแซ่บ ถ้าว่าข่อยกินทุเรศเด้อก็กินแบบ
นั่งไกลยาย
กินกับยายมา
พี่น้อง มีหอดปลาน้อยไม่เกินปลาน้อยน้อยอีหลีได้ปลา
กินกับยายไหมนะขึ้นไป
ปลาน้อยนะคะ
ล้างมือไอ้ปูกินไหมปู
กันตลกกันนะคะ ทุกคน แต่เบิ่งอันแล้วกินเด้อพุ่นนะ
นี่ต้มปลา
ต้มปลาก็แซ่บ
เอาอะไร
อ๋อ ตำ
มีแต่คนกินเป็นแต่แซ่บ
ดะไว้เจ้ามาที่จันอันนี้อยู่โยโต
แซ่บแซ่บแซ่บ เด้อค่ะแซ่บหลาย
เดี๋ยว ก็ต้องหันทางนี้ อันนี้ก็คือการกินเล่นก็เดินอยู่โน่นแหละเมื่อไหร่จะมารับประทาน อันนี้มาบ้านเพื่อนนะคะ วันนี้มาบ้านเพื่อนเนาะค่ะมากินข้าวด้วยกัน กินขนมจีนค่ะอร่อยอร่อยจ้ะพี่น้องขนมจีนแซ่บกันตลกกันนะคะ ทุกคน แต่เบิ่งอันแล้วกินเด้อพุ่นนะ
นี่ต้มปลา
ต้มปลาก็แซ่บ
เอาอะไร
อ๋อ ตำ บุญยาวอะไร
หา อันนี้ ที่เดินอยู่นี่ ว่ะ
อืม
อันนี้แม่หมอชวนมากินข้าว
กินข้าวเด้อ
หมอทุกอย่างนะหมอยา หมอนวด อันนี้ก็เดินอยู่โน่นแหละเมื่อไหร่จะมารับประทาน อันนี้มาบ้านเพื่อนนะคะ วันนี้มาบ้านเพื่อนเนาะค่ะมากินข้าวด้วยกัน กินขนมจีนค่ะอร่อยอร่อยจ้ะพี่น้องขนมจีนแซ่บน่ารักอยู่ ก็ยำแบบว่าหุบปากอยู่ดอกว่า เนาะ จะว่าคือข่อยบ่ โอ้เจ๊เจ้าอันใด
มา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 
มาแม่มาแม่
มาบุญยาวอะไร
หา อันนี้ ที่เดินอยู่นี่ ว่ะ
อืม
อันนี้แม่หมอชวนมากินข้าว
กินข้าวเด้อ
หมอทุกอย่างนะหมอยา หมอนวด อันนี้ก็เดินอยู่โน่นแหละเมื่อไหร่จะมารับประทาน อันนี้มาบ้านเพื่อนนะคะ วันนี้มาบ้านเพื่อนเนาะค่ะมากินข้าวด้วยกัน กินขนมจีนค่ะอร่อยอร่อยจ้ะพี่น้องขนมจีนแซ่บทิพย์ป่ะนี่ ฮะ แซ่บได้พี่น้องพุ่นนะเหย้าแซ่บ ถ้าว่าข่อยกินทุเรศเด้อก็กินแบบแซ่บ ก็จะแม่นขนมจีนบ้านเพิ่นมันยาวโอ้ยกินจะได้ก็บ่ เอาแม่อีหลา
สายบุญยาวสิแล้วเนาะสาย
มีแต่คนกินเป็นแต่แซ่บ
เด้อค่ะ
เดี๋ยว
มาปูมา
ก็ต้องหันทางนี้ อันนี้ก็คือการกินเล่น มีแต่สายบุญนะคะ เวลาสนุกก็สนุกนะคะ แต่เวลาไปบุญแล้วก็ต่างคนต่างนั่งนะคะ นี่ก็สายบุญนะคะเนี่ย หมอนวดคนสวย
งามทำมอนาบมัน
นี่ แต่หมอนั่นไม่เอา นี่ หมอนวดสวยมากเลยนะเห็นไหม
หมอคนสวย
หมอคนสวย หมอนวดมีแต่สายบุญนะคะ เวลาสนุกก็สนุกนะคะ แต่เวลาไปบุญแล้วก็ต่างคนต่างนั่งนะคะ นี่ก็สายบุญนะคะเนี่ย มีแต่คนกินเป็นแต่แซ่บ
เด้อค่ะ
เดี๋ยว
มาปูมา
ก็ต้องหันทางนี้ อันนี้ก็คือการกินเล่นติดป่ะนี่ ฮะ แซ่บได้พี่น้องนะเงา ถ้าว่าเขากินทุเรศเด้อเขากินแบบ
นั่งไปยาย
กินกับยายมะ
พี่น้อง มีหอดปลาน้อยไม่เกินปลาน้อยน้อยอีนี้ได้ปลา
กินกับยายไหมมาขึ้นไป
ปลาน้อยนะคะ
ล้างมือไอ้ปูกินไหมปู
ก็เดินอยู่โน่นแหละเมื่อไหร่จะมารับประทาน อันนี้มาบ้านเพื่อนนะคะ วันนี้มาบ้านเพื่อนเนาะค่ะมากินข้าวด้วยกัน กินขนมจีนค่ะอร่อยอร่อยจ้ะพี่น้องขนมจีนแซ่บกันตลกกันนะคะ ทุกคน แต่เบิ่งอันแล้วกินเด้อพุ่นนะ
นี่ต้มปลา
ต้มปลาก็แซ่บ
เอาอะไร อ๋อ ตำ บุญยาวอะไร
หา อันนี้ ที่เดินอยู่นี่ แซ่บ ก็จะแม่นนมจีนบ้านเพิ่นมันยาวโอ้ยกินจะได้ก็บ่ เอาแม่อีหลา
สายบุญยาวสิแล้วเนาะสาย
นั่งไปยาย
กินกับยายมะ
พี่น้อง มีหอดปลาน้อยไม่เกินปลาน้อยน้อยอีนี้ได้ปลา
กินกับยายไหมมาขึ้นไป
ปลาน้อยนะคะ
ล้างมือไอ้ปูกินไหมปู บุญยาวอะไร
อันนี้ ที่เดินอยู่นี่ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ
เอาอยู่ไหมโมจำไอ้ลังโม
แซ่บๆเนาะ
อันนู้นขึ้นมาตรงนี้มาลูก
อร่อยมากเลยแซ่บ ก็จะแม่นนมจีนบ้านเพิ่นมันยาวโอ้ยกินจะได้ก็บ่ เอาแม่อีหลา
สายบุญยาวสิแล้วเนาะสาย
มีแต่สายบุญนะคะ เวลาสนุกก็สนุกนะคะ แต่เวลาไปบุญแล้วก็ต่างคนต่างนั่งนะคะ นี่ก็สายบุญนะคะเนี่ย เวลาบุญก็บุญเนาะเวลากินก็กิน เวลาเล่นก็เล่นนะคะ นี่ค่ะ สายบุญยาวเหมือนน้ำจีนพี่น้องเอ้ยปุ่นนะ สิให้ก็ซิดบ่นี่ นี่สิให้ก็มีแต่สายบุญนะคะ เวลาสนุกก็สนุกนะคะ แต่เวลาไปบุญแล้วก็ต่างคนต่างนั่งนะคะ นี่ก็สายบุญนะคะเนี่ย คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ มีแต่สายบุญนะคะเวลาสนุกก็สนุกนะคะ แต่เวลาไปบุญแล้วก็ต่างคนต่างนั่งนะคะนี่ก็สายบุญนะคะเนี่ยกันตลกกันนะคะ ทุกคนแต่เบิ่งอันแล้วกินเด้อ
นี่ต้มปลา
ต้มปลาแซ่บ
อ๋อต
แซ่บโอ้ยจะแม่นน้ำจีนบ้านเพิ่นมันยาวโอ้ยกินจะได้ก็บ่
สายบุญยาวสิแล้วเนาะสาย
คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ
บุญยาวเลย
อันนี้
ที่เดินอยู่นี่ กันตลกกันนะคะ ทุกคนแต่เบิ่งอันแล้วกินเด้อ
นี่ต้มปลา
ต้มปลาแซ่บ
อ๋อตำนั่งไป
กินกับยายมา
มีหอดปลาน้อยไม่เกินปลาน้อยน้อยอีนี้ได้ปลา
ยายไหมมาขึ้นมา
ปลาน้อยนะคะ
กินไหมปู
มีแต่สายบุญนะคะเวลาสนุกก็สนุกนะคะ แต่เวลาไปบุญแล้วก็ต่างคนต่างนั่งนะคะนี่ก็สายบุญนะคะเนี่ยน่ารักอยู่ก็ยำแบบว่าหุบปากอยู่แต่ว่าเนาะจะว่าคือคอยบ่
โอ้เจ๊เจ้าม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 า
มาแม่มาแม่เวลาบุญก็บุญเนาะเวลากินก็กิน เวลาเล่นก็เล่นนะคะ นี่ค่ะ สายบุญยาวเหมือนน้ำจีนพี่น้องเอ้ยปุ่นนะสิให้ก็ซิดบ่นี่ นี่